ที่สมุทรสงครามครับสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เปิดโรงเรียนสอนพายเรือที่ตลาดน้ำท่าคา ก็เพื่อให้ทุกท่านที่ไปในพื้นที่นั้นนะครับได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตข้างๆริมสายน้ำ ที่บริเวณตลาดน้ำท่าคาอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม นายชรัตน์บุญนสะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ได้เป็นประธานพิธีเปิดโรงเรียนสอนพายเรือที่ตลาดน้ำท่าคา แล้วก็ได้มอบหมายให้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสงคราม พัฒนาการจังหวัด เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดอำเภอ ร่วมกับชุมชนตลาดน้ำท่าคาให้เป็นเจ้าภาพหลักนะครับ แล้วก็เชิญชวนส่วนราชการมาร่วมกิจกรรมพายเรือด้วยกันครับ เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยยังไม่เคยพายเรือเลยนะครับ บางคนก็ยังพายเรือไม่เป็น ส่วนปีที่ผ่านมาก็มีการเปิดตัวการสอนพายเรือไปบ้างแล้วครับ ก็เป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวที่อยากจะพายเรือเป็น แล้วก็เห็นว่าตลาดน้ำท่าคาเนี่ยเป็นตลาดน้ำที่มีวิถีชีวิตของคนสมุทรสงครามอย่างแท้จริง ที่ได้ใช้เรือเป็นพาหนะในการสัญจรไปมา ซึ่งทางจังหวัดเองก็เล็งเห็นครับว่าจากการที่มีตลาดนัดทางเรือทุกข้างขึ้นแรม 2 ค่ำ7ค่ำและ 12 ค่ำเนี่ยก็เลยพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับมาเป็นเพิ่มวันเสาร์และวันอาทิตย์ ซึ่งจากการจัดตั้งโรงเรียนสอนพายเรือ ถือเป็นการกระตุ้นเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว มีกิจกรรมทางเลือกอีกทางหนึ่ง เพิ่มความสุขสนานเพลิดเพลิน และก็เป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชน รวมทั้งได้มีกิจกรรมใหม่ๆครับที่ยังไม่มีที่ไหนเคยทำมาก่อน ทางโรงเรียนได้กำหนดอัตราค่าเรียนไว้ 50 บาทต่อครึ่งชั่วโมงครับนี่ใครอยากเรียนก็ไปได้นะครับ ไม่แพงเห็นไหมฮะแล้วก็จะได้รับสมุดบันทึกนักพายเรือ เพื่อประเมินผลการเรียนของนักเรียนด้วย ว่าถ้าผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดก็จะได้รับเกียรติบัตรออนไลน์ครับจากผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ทางโรงเรียนมีการอำนวยความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาเรียนพายเรือไว้ด้วยนะครับ เตรียมพร้อมอย่างดีครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอน